เรื่องเล่าวันนี้เสนอตอน เรื่องหลอนๆกับพระบวชใหม่ เรื่องมันมีอยู่ว่า เชื่อกันว่าพระบวชใหม่นั้นจะได้บุญมาก จริงแท้แน่ชัดหรือเปล่าผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ และก็จะมีพวกผีพวกเปรตอะไรต่างๆเนี่ยมาขอส่วนบุญในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งผมเองนั้นก็จะเฉยกับเรื่องพวกนี้นะครับ มาพูดถึงเรื่องกุฏิวัดกันดีกว่า นี่คือกุฏิวัดของผม ตามที่จริงแล้วมีประมาณ เจ็ดถึงแปด ห้องได้มั้งถ้าจำไม่ผิด ส่วนผมก็จะอยู่ห้องตรงนี้ที่ชั้นสอง ห้องนี้มองเข้าไปแล้วผมเองก็รู้สึกว่า มันรู้สึกแปลกๆกว่าห้องอื่นอีกนะ ดูจากด้านบนแล้วเนี่ย มันมีผ้าสีส้มปิดอยู่บนกระจก แถมเป็นกระจกที่มันมียันอะไรอีกก็ไม่รู้อะนะ แต่ห้องข้างๆเนี่ยแทบไม่มีเลย พอผมออกเข้าไปสำรวจอีก ตรงบริเวณหน้าต่างห้องผมเนี่ย พอเปิดออกไปดูเท่านั้นแหละ ด้านหลังเนี่ยมันเป็นเหมือนที่ฝังศพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ พอมองออกไปด้านหลังแล้วเนี่ย ผมเองก็รู้สึกแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ นี่ห้องเราเนี่ยใกล้ที่ฝังศพขนาดนั้นเลยเหรอ จนกระทั่งมีพระพี่เลี้ยงจากห้องข้างๆเนี่ย มาเขาบอกว่า อย่าลืมปิดหน้าต่างบานนี้ด้วยนะ เอ๊ะ ด้วยความสงสัย ผมจึงถามพระว่าทำไมต้องปิดหน้าต่างด้วยอ่ะ พระเขาตอบว่าที่นี่ผีมาขอส่วนบุญบ่อยๆ อาจจะมีสิ่งลี้ลับก็เป็นไปได้นะ ผมเองก็คิดแล้วแหละว่าทำไมทำไมห้องนี้ถึงมีพระหรือมียันอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ก็ไม่เอะใจอะไรเชื่อใจอะไรสักเท่าไหร่ จนกระทั่งมีเณรท่านหนึ่งบอกมาว่า เอ่อ บอกใกล้เคียงกับที่พระพี่เลี้ยงบอกนี่แหละ ก็คือก่อนหน้านี้มีเณรเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในห้องนี้ และมีเณรคนหนึ่งเขาเข้ามาแล้วอยู่ดีๆ เณรคนเนี้ยก็มีอาการป่วยแปลกๆจนต้องให้หลวงพ่อหรือใครสักคนเนี่ยแหละเออ ผมเองก็จำไม่ได้แล้ว มาทำพิธีอะไรสักอย่างจนเณรคนนั้นกลับมาเป็นปกติ อืม ห้องนี้มันอาถรรพ์ขนาดนั้นจริงเลยเหรอ ผมเองก็คิดอยู่ในใจ จนกระทั่งกลางคืน ผมได้ยินเสียง เสียงจิ้งจกครับ ร้องไป จนผมก็นึกเอะใจอยู่ เอ๊ะ ปิดหน้าต่างยังนะ โดยส่วนตัวเองเนี่ย ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะปิดหน้าต่างสักเท่าไหร่หรอกครับ เพราะห้องเนี้ยมันร้อนมากๆ ผมอยู่ชั้นสอง ซึ่งมันก็ติดกับหลังคา แน่นอนว่ามันต้องร้อนอยู่แล้ว ผมเลยจึงเปิดแง้มๆ เพื่อให้ลมมันเข้ามาสักนิดหน่อย จากนั้นผมก็ไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็นอนไป ทันใดนั้นเอง มันเป็นการหลับที่รู้สึกว่าเพียงแค่งีบเดียวเท่านั้น มีความรู้สึกว่าตัวผมมันรู้สึกตัวเบาๆ เหมือนกำลังลอยอยู่บนอากาศ และรู้สึกขยับตัวไม่ค่อยจะได้ อยากจะตะโกนก็ยังทำไม่ได้เลย จนกระทั่งผมสวดมนต์ในใจไป อาการเหล่านี้ก็หายไป ผมสะดุ้งตื่นทันที เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นตัวอะไรทั้งนั้นเลย และคงไม่ใช่ฝันไปแน่ๆ จากนั้นผมเองก็เลยต้องไปเปิดโคมไฟตลอดทั้งคืนเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในห้องผมอีกเลยนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ มีพระบวชใหม่มานอนห้องข้างๆเดียวกับผม พระองค์นั้นเขามาเล่าให้ผมฟังว่า ในห้องนี้มีอยู่คืนหนึ่งที่ไม่ได้ปิดหน้าต่าง พระองค์นั้นเผลอหลับไป จนกระทั่งเขาสะดุ้งตื่น เขาเห็นเหมือนมีเงาขาวๆอะไรสักอย่างหนึ่ง คล้ายๆคน แต่ไม่เห็นหน้า โผล่มาที่บริเวณขา ของพระที่บวชใหม่ จากนั้นเองไม่กี่นาที ไอ้เงาที่ปรากฏเนี่ยมันก็หายไป ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเงาที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นผีหรือว่าควันธูปกันแน่ เอาเป็นว่าไม่มีใครทราบได้อย่างแน่ชัดนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับพระบวชใหม่นะครับผม แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เคยพบเห็นผีกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเคยพบเห็นผีอะไรก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมนะครับสำหรับ YouTube กดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม และทาง Facebook Fanpage กดถูกใจและเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ เอาละแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ